นึ่งข้าวเพิ่งเสร็จจ้า ข้าวกำลังฮ้อนๆอืม นี่บ่ได้ไปทางใด ออกไปซื้อหยังก็บ่ได้ รถข่อยยางรั่ว เอาไปซ่อมอยู่ ทันได้แล้ว กินกับหยังดีน้อ กินกับไข่ต้ม ทอดปลาทูร้อนร้อนกินแล้วมื้อนี้ ท่าน้ำมันร้อนจักหน่อยก่อน อืม ตายแล้วตายแล้วปลาทู หลบเด้อพี่น้องระวังตา เอ้ย อืม ปลาทูมันใหญ่กว่ากระทะตัวนี้ เอ้ยพ่อพี่น้อง ตัวใหญ่คักจักตัวละจักบาท โอ้ยกระเด็นใส่ตาข่อยซะเนาะ เอาดอนซื้อมาตัวจักบาทนะ อืม มันกระเด็นใส่ตาได้พ่อพี่น้องโอ้ยจะอย่าเบิ่งคักเลยเด้อ อ๋ออ๋ออ๋อ กระเด็นใส่ตาอย่าเบิ่งคักซะ พอละอย่าเบิ่งมันสิกระเด็นใส่ตาไข่มา ปลาทูก็มาเด้อจ้า อืม ข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้ข้าวเหนียวก็มา อืมปลาร้าปลาร้าสับ ปลาร้าสับเจ้านี้แซ่บแซ่บ ซื้อมา จากวัด วัดหลวงพ่อปากแดง เนี่ยผู้ใดไปเที่ยวแถวหลวงพ่อปากแดงเด้อนี่จ้ะ แนะนำเลยแซ่บแซ่บอีหลี ไปยามใดซื้อมาตลอด ตำเองบ่แซ่บ ซื้อเขาจั่งแซ่บ อ่ามาเขามาบัดนี้อืม กินส่ำนี้ละเฮามื้อนี้ มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยง อืมข้าวเหนียวร้อนๆผัดอย่างเดียวบ่มีผัก อืม นี่ ปลาร้าสับพี่น้อง แซ่บเจ้านี่แซ่บ อืม ค่ะเสียดายบ่มีผัก เลยออกไปซื้อแม้บ่มีรถ เมื่อวานฝนตกน้ำท่วมซอยเสือใหญ่ รัชดาสามสิบหก เป็นทะเลเลย ก็ขี่รถขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเมื่อวาน ดีนะว่า กลับมาได้นึกว่ามอเตอร์ไซค์จะตายแล้ว ดันมาค่อยๆดันดันดันมา สายพานมันสิฟิวแล้ว ค่อยๆดันดันดันมา จะไปเหยียบอีหยัง เข้ามารถหัว รถยางหัว เอารถไปปะมื้อเช้า กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง เอาอยู่กรุงเทพเนาะมีหยังก็กินอันนั้นล่ะ บ้านเช่าเขาซื้อเนาะ มียามกินดีแน่ กินธรรมดาแน่ อืม ผัดผัก ถ้าอยู่บ้านนอกเฮากะ ไปย่างเก็บผักอยู่หลังบ้านอยู่ข้างรั้วล่ะเด้ ตามพนาเฮาเนาะ ปลูกกินเองนะบ้านเฮา อยู่กรุงเทพมีแต่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ยังก็ใช้เงินหมด ว่าเดี๋ยวเมื่ออยู่บ้านง่ายดอก พาลูกพาเต้าเฮ็ดงานก่อนลูกกำลังใหญ่ กำน้อยก็ยังเรียนอยู่ คนใหญ่ก็ไปช่วยพ่อเฮ็ดงาน เรียนหนังสือก็ เฮ็ดงานลำบากแหน่ จักกะว่า เรียนมาบางคนก็เฮ็ดงานลำบากเจ้า เฮ็ดงานหยังก็ลำบากเบิดล่ะพี่น้อง ลำบากในที่นี้หมายความว่า บ่ได้นั่งออฟฟิศบ่ได้อยู่ห้องแอร์ บ่ได้ถือปากกาคือเขา เราถือจอบถือเสียมขุดดิน ซักผ้าเอาไว้อยู่คือฝนสิตกแต่บ่ล่ะ โดบพี่น้องโดบไข่ดิบโดบไข่ดิบ สองหน่วย โดบ เพิ่มพลัง แซ่บอีหลีเด้นี่ ผู้ใดไปหลวงพ่อปากแดงอย่าลืมซื้อเด้อจ้ะผักเขาก็หลายอะ ซื้อมาอยู่ผักกันมันหมดแล้ว กินแล้วบอกมาเด้อ มื้อนี้ซักผ้าแดดออกพอดีเลย ว่านตกหนักมื้อนี้แดดออก แซ่บอีหลีพี่น้องแจ่วบอง ทำยังไงลูก ยังไง แซ่บ ตุยเลยเนี่ย ทำยังไงสิตุยยังสิเลย แบบ มีผักนี่นะ สุดยอดถ้ามีผักสุดยอด ข้าวเช้าข้าวเที่ยง ร่วมกัน พอละ เอาสุดท้ายแล้ว เหลือคำยังไงอืม ก็ ก็เนาะ ดีได้ไม่มีข้าว เดี๋ยวข้าวหมดสิเมื่อเอาเด้ออีแม่เอ้ย ข้าวหมดจังสิเมื่อบ้าน เมื่อเอาข้าวมากิน อิ่มแล้วจ้า ก่อนจะไปฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวช่างของเฮาเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย